สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนทั้ง 16,500 กว่าท่านแล้วในเวลานี้และผมขอปิดท้ายเบรกสำคัญช่วงเวลาพักผ่อนของ FC ด้วยพระเครื่องสำคัญมากๆอีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราและเป็นพระเครื่องในรายการที่สำคัญของประเทศไทยเรานั่นคือ พระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารหลัง ปีกาญจนาภิเษก50 พรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 39 นะครับองค์นี้นะครับซึ่งด้านหน้านะครับ เป็นพระผงนะครับ สีนี้ออกเหลืองไข่แล้วนะครับเหลืองเปลือกไข่แล้วนะครับพอการเวลานะครับตั้งแต่ปี 39 ประทับรูปเหมือนองค์นะครับพระไพรีพินาศประทับนั่งบนฐานดอกบุษบกตามที่เห็นจะได้ข้อความพระไพรีพินาศภายในซุ้มนี้นะครับเป็นแล้วก็มีดอกไม้อยู่ด้านข้าง เป็นรูปแบบการจัดสร้างของวัดบวรนิเวศวิหารโดยตรงนะครับ สวยมากๆและเข้มขลังมากนะครับมวลสารที่แปรสภาพแบบนี้นะครับเข้มขลังและแข็งแกร่งนะครับ ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์ฉลองของสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และจะด้วยข้อความวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ สุดยอดแห่งพระเครื่องสำคัญพระไพรีพินาศเป็นพระรายการนิยมมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ